สบายดีพี่น้องชาวไทยและชาวลาวทุกคนนะครับ มื้อนี้กะหมอบิ๊กบอสนะครับ จะไปออกนอกสถานที่นะครับ ไปดูแลสุขภาพนะครับ คนป่วยคนไข้เนาะผู้ไข้นะมื้อนี้จะไปไปนวด คนป่วยอยู่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวตอนนี้กำลังท่าเขาเจ้ามาฮับนะยามเช้าๆนี่แหละกะว่างหันกะเตรียมของคุณเห็นบ่ของหลายๆได้ของคุณหมอก็ได้นะ เตรียม
คนไปหน้าบ้านแล้ว
คนไปหน้าบ้านแล้วบ่คนไปหน้าบ้านแล้วนะครับ จะมีเบาะยางพาราสามนิ้วประจำตัวนะฮะ แต่ว่าเขาเจ้าต้องเอารถไอ้อิหยังก็กระบะมาหับเด้ เพราะว่ามันต้องใส่ของไปนำเนาะพี่น้องเนาะกับมื้อนี้นะครับ คนป่วยในเขตอำเภอเขื่องในนะพบพ้อกันอยู่บ้านกอกนาแก้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมมื้ออื่นกับคิวยาวของเป็นของคิวทางจังหวัดยโสธรนะครับ เพราะว่าเพิ่นได้โทรมานัดเรียบร้อยในมื้อเช้านี้นะครับก็ก็ได้กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณบริษัท เอ ไอ เอส นะครับ ที่สนับสนุนนะ ขอบคุณรายการซูเปอร์หนึ่งร้อยอัจฉริยะเกินหนึ่งร้อยนะครับผม ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณโปรดิวเซอร์ผู้กำกับครีเอทีฟทุกท่าน และก็ขอบคุณพี่ซุปนะครับ เจ้าของรายการและก็ขอบคุณพี่อุ้ยนะครับผมที่ดูแลบิ๊กบอสมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนได้ออนแอร์รายการเรียบร้อยนะครับผมขอบคุณนะครับ แล้วพบพ้อกันครับ สวัสดีครับ